ก็วันนี้ผมก็มาเปลี่ยนคลัตช์ของเครื่องตัดหญ้านะครับตระกูล สี่ หนึ่งหนึ่งกับตระกูล สี่ หนึ่งหนึ่งในที่นี้ก็มันก็ไล่ยี่ห้อนะครับก็มันก็ลงกันต่างนั้นเลยคลัตช์นี่แหละครับคลัตช์ วิธีทอดนะครับวิธีทอดคลัตช์ให้หายหายกันนี่นะครับให้จ่ายบล็อกลมครับจ่ายบล็อกลมกับทอดมันจะหายครับ แล้วต่อไปพอทอดมาแล้วครับมันไม่ออกแล้วครับ <laughs> พอทอดนอดมาแล้วครับเราก็จองจ่ายคลองกับนี่เราจองจ่ายจ่ายควายแบบนี้เคลียวแล้วคลอง แล้วก็หิ้วกันกับพอหิ้วแล้วก็โกนต้อยนะครับ ว่าเล็กกันกับ ว่า ว่าใช้ในนี้กับเล็กนี่กับใช้ในนี้ นี่นะครับยกตัวอย่างอ่ะแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วก็ต้อยนะครับ พอช่วงที่เราโตกันกับเราก็หิ้วกันหิ้วกันนะพอปนดินกับมันก็ลุดกับนี่ตอนนี้ลุดมาแล้วนะครับลุดแล้วทำไม่ตรงเปลือนกับ มันก็ยังไม่หมดนะครับแต่มันจะลื่นกับเนี่ยสังเกตจะไหมครับมันจะเอี้ยนหมากมันจะลื่นไอ้นี่มันเป็น ว่าคลัดแบบ เขาเหยียกสามโกนกับแต่ผมก็ เปลี่ยนไม้กับเปลี่ยนไม้โดยจ่ายของ โรบินกับจ่ายของโรบินนี่นะครับติดโรบินครับมันจะประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับกล้องโรบินเตกับกล้องโรบินเตให้สังเกตแล้วครับนี่กล้องเตกับ นี่กล้องไม่เตกับนี่กล้องไม่เตให้สังเกตนะมันต่างอย่างไรนะครับกล้องเตกับกล้องไม่เทกับนี่ครับ คือกล้องไม่เตนมันจะใหญ่กว่าครับแป้นมันจะใหญ่กว่าแต่จริงๆแล้วตอนที่ว่าเอาไปกดตับไอ้จานนั่นกับ มันกันลนนี่สังเกตใช่ไหมมันลนใช่ไหมมันจะกินไม่หมดใช่ไหมครับไอ้นี่มันยำมาก้องไม่เตแต่ถ้าก้องแท้นี่มันจะข้าวในจานได้หมดนะครับมันจะพอดีไอ้เตว่าอืมจับลิงกันกับอยู่พื้นกับนี่เลยครับ แล้วเราก็ใช้เข้าไปหายหายนะครับอืมหายหายแค่นี้ก็เซ็ตกับแล้วก็มันจะมีนอดอยู่ตัวนี้ครับ นี่นอดกับ นอด